สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะวัด for fun channel นะครับ พบกันวันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวบ้านและงานปูนกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งทางช่องก็ได้นำเสนอไอเดียบ้านแบบต่างๆ ขั้นตอนการสร้างบ้าน แล้วก็งบประมาณในการทำบ้าน แต่ละขั้นตอนมาฝากทุกท่านกันเป็นประจำนะครับ พบกันวันนี้พิกัดที่บ้านดอนเขืองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ที่บ้านของ คุณแฮปปี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าบ้านที่อนุญาตให้ทางเราได้เข้าถ่ายทำ คลิปแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูตัวอย่างบ้านหลังนี้กันนะครับ เป็น บ้านทรงโมเดิร์นครับทุกคนครับ หลังคา3สเต็ปนะครับ มีตัวบ้านหลัก เป็น2สเต็ปนะครับ หลังคาสเต็ปแรกสเต็ปที่2แล้วก็เป็นระเบียงสเต็ปที่3นะครับ ครับเนื้องาน สำหรับบ้านหลังนี้ที่ผมจะพูดถึงคือ ในวันนี้นะครับคือการตั้งเสาทำโครงหลังคา และก็ค่าช่างนะครับ มีรายการค่าใช้จ่ายอยู่ 3 อย่างหลักๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู ความ กว้างความลึกของตัวบ้านกันก่อนครับทุกคนครับมาดูขนาดของตัวบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้หน้าบ้านกว้าง 10.5 เมตรนะครับ ก็ แบ่งออกเป็น3ล็อกล็อกแรก4เมตรล็อกที่2ก็3เมตร50แล้วก็ล็อกที่3 3เมตรนะครับทุกคนครับ ก็เป็นหน้าบ้านกว้าง10เมตร50จากนั้นก็ ยื่นหลังไปอีก3ล็อกนะครับ ก็ ล็อกแรก3เมตร50ล็อกที่2 3เมตรแล้วก็ล็อกสุดท้าย3เมตร50นี่คือตัวบ้านหลักนะครับ ก็เป็น10เมตร50คูณ10เมตรในส่วนนี้ก็ อยู่ที่105ตารางเมตรนะครับ จากนั้นก็มีการ ทำระเบียงยื่นออกมาครับ ระเบียงนี่ยื่น3เมตรนะครับ จากเสาปูนตัวบ้านหลักยื่นออกมาก็เป็นเสาเหล็กนะครับ ยื่น3เมตร จากนั้นก็ยื่นไป ด้านข้างอีก2ล็อก ล็อกแรก3เมตร ล็อกที่2 3เมตร50ก็จะเป็น3เมตรคูณ6เมตร50ก็อยู่ที่ 19.5 ตารางเมตร รวมแล้ว พื้นที่การใช้สอยของบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ 124.5 ตารางเมตรครับทุกคน ครับนี่คือขนาดของตัวบ้านนะครับ มาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายกัน ก็ สิ่งแรกก็มีเสาปูนนะครับนี่ครับให้ดูเป็นเสาปูนนะครับ เสาปูนนี่เป็นขนาดหน้า 6 นิ้วนะครับนี่เปรียบเทียบกับฝ่ามือของผมนะครับ เสาปูนหน้า 6 นิ้ว ความยาวของเสาปูนแต่ละต้น จากตีนเสาถึงปลายเสาอยู่ที่3.90 เมตร ใช้เสาปูนไปทั้งหมด 16 ต้นนะครับ เสาปูน 16 ต้นความยาวรวมก็อยู่ที่ 62.40 เมตรนะครับ เป็นเหล็ก แกนข้ออ้อย SD40 น้ำหนัก 8 กิโลนะครับตรงนี้อยู่ที่เมตรละ 390เจ้าบ้านก็ใช้จ่ายไปในส่วนนี้ ในส่วนของค่าเสาปูนก็จ่ายไป 24,336 บาทนะครับ ครับนี่ในส่วนของเสาปูนนะครับ จากนั้นก็มาดูในส่วนของโครงเหล็กหลังคากันครับทุกคนครับ โครงเหล็กหลังคานี่ เจ้าบ้านใช้เหล็ก4 คูณ 2 นิ้ว ความหนามิล 5นะครับ ในการทำรัดคอนะครับทำอาเสนะครับนี่ครับเหล็ก2เหล็ก4 นิ้วคูณ 2 นิ้วนะครับทำรัดคอนะครับทั้งตัวบนตัวล่างเลยนะครับ ก็ใช้เหล็กไปทั้งหมด 19 เส้น นะครับสั่งมาก่อน 19 เส้นแต่ยังมีต่อเติมมาข้างหลังอีกเพิ่มเติมอีก นิดหน่อยนะครับ หลักๆที่สั่งมาบิลแรกก็คือ 19 เส้นเป็นความหนามิล 5นะครับทุกคน ครับราคาเส้นละ565 บาทนะครับ ถือว่าราคาเหล็กนี่ซื้อได้ถูกมากนะครับ ตามที่ผมไปรีวิวมาหลายๆหลังก็จะ อยู่ที่800กว่าแต่สำหรับเจ้านี้ซื้อมาได้565นะครับ19 เส้นนี่ก็เป็นเงิน 10,735 บาทนะครับ สำหรับเหล็กที่ทำอเสนะครับ ครับนี่ครับให้ทุกคนได้ดูกันจากนั้นก็เป็นเหล็ก3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งนี่เจ้าบ้านนำเข้ามาทำเป็นจันทันนะครับ จันทันนะครับ
ไปมาเหรอ
จันทันครับ
ไปมา
3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งตัวนี้ใช้หนาหน่อยหนาขึ้นมาอีกครับเป็น 1.8 มิลนะครับใช้ไปทั้งหมด32 เส้นนะครับสั่งเข้ามาก่อน32 เส้น ในราคาเส้นละ540ราคาก็จะ ถูกกว่าเหล็ก4 นิ้วคูณ 2 นิ้วเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าความหนา หนาขึ้นมาอีกราคาก็อยู่ใกล้เคียงกันสูสีกันนะครับตามน้ำหนักที่เขาขายกันเป็นกิโลนะครับ ในส่วนของเหล็ก3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งนี่เจ้าบ้านก็จ่ายไป 17,280 บาท ครับ นี่คือ2อย่างแล้วนะครับ เหล็กรัดคอเหล็กจันทันจากนั้นก็มาดูในส่วนของ เหล็กแปรนะครับ ทุกคนครับเหล็กแปรนี่ใช้กล่องไม้ขีดนะครับ วางลายตั้งนะครับวางหลังก็วางลายนอน ที่วางลายนอนนี่เวลามุงก็จะ ยิงสกรูง่ายหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้วางลายตั้งนะครับ ครับก็ใช้เหล็กกล่อง2นิ้วคูณ1นิ้ว ขนาดความหนา 1.5 มิลไป38เส้นครับทุกคนครับ เจ้าบ้านซื้อมา มิล5นี่ก็เส้นละ320นะครับสำหรับมาทำแปรกันครับแปรก็วาง1เมตรนะครับทุกคนครับ แปรช่วงแปรนี่วาง1เมตรนะครับ1เมตร1เมตร1เมตร นะครับก็ใช้จ่ายในส่วนของเหล็กแปรไป 12,160 บาท นี่เหล็ก3ตัว3ตัวนะครับทำ รัดคอทำจันทันทำแปรนะครับ จากนั้นก็ ขาดนิดหน่อย คือสั่งเข้ามาเพิ่มอีกทุกอย่างชุดหลังนะครับก็หมดค่าเหล็กไปเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีก 8,000 ครับ รวมแล้วโครงเหล็กหลังคาบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ใช้จ่ายไป 48,000 นะครับทุกคนครับ ครับ 48,000 บาท เราได้2อย่างแล้วนะครับ ได้ค่าเสา 24,336 บาท ค่าโครงเหล็ก 48,000 นะครับ ครับเดี๋ยว ช่างยื่นชายเท่าไหร่เอ่ยนะครับยื่นหลัง90 เซนนะครับ ชายด้านหลังครับ วางจันทัน1เมตรนะครับทุกตัว1เมตร1เมตรวางแปร1เมตร แล้วก็ยื่นชายด้านข้าง มาดูชายด้านข้างนะครับด้านข้างก็ยื่น1เมตรนะครับ วัดจากศูนย์กลางเสาก็ จะเหลือประมาณสัก90 เซนกว่าๆนะครับ ชายด้านข้างนะครับ ตอนนี้คือ ทำโครงหลังคากันเสร็จแล้วเรียบร้อยกำลังจะขึ้น ติดสีข้างนะครับสีข้างสีหน้านะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของดั้งหน้ากันหน่อยนะครับ ดั้งหน้าสเต็ปแรกตัวบ้านหลังสูง1.50 เมตรนะครับ สูง1.50 เมตรดั้งหน้ากำลังติดสีหน้ากันนะครับด้วยไม้เชล่าสีเทา นะครับจากนั้นก็ เป็นสเต็ปที่2นะครับ สเต็ปที่2นี่ก็ ส่งประมาณ เดี๋ยวขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ ดั้งที่2ส่ง1เมตรนะครับ จากนั้นก็มา ดั้งตัวกลางส่ง90นะครับทีนี้มาดูดั้งหลังสเต็ปแรก ส่ง75นะครับนี่ดั้งหลัง นะครับ แล้วก็มาเป็น สเต็ปที่2ก็ส่งประมาณ30เซนนะครับทุกคน ครับในส่วนของ ข้อมูล ในการวางนะครับ ในการตั้งดั้ง ครับมาดูในส่วนที่ 3 ค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นค่าช่างนะครับ อยากขอเปิดข้อมูลแป๊บนึงครับทุกคนครับ ครับจันทันวาง 1 เมตร ห่าง 1 เมตร แปรวาง 1 เมตรนะครับ จากนั้นมาดูในส่วนของค่าช่างนะครับ ค่าช่างนี่คิดกันไป 39,000 คิดยังไงครับ คิดกันเป็นตารางเมตรนะครับ ในส่วนของค่าช่างคิดตารางเมตรจาก พื้นที่ของ หลังคานะครับ พื้นที่ของหลังคานี่ก็คือ 184 ตารางเมตรนะครับ ช่างคิดกันไปในราคาตารางเมตรละ 210 บาท ก็จะตกกันที่ 39,000 ครับ ครับนี่คือในส่วนของค่า ใช้จ่าย 3 อย่างนี้นะครับ ครับเรามาดูค่าใช้จ่ายรวมของบ้านหลังนี้กันนะครับ ตามเนื้องานนะครับ ตั้งเสาทำโครงหลังคาและค่าช่างตอนนี้อยู่ที่ 111,300 นะครับ นี่คือ ค่าใช้จ่ายตอนนี้นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นฝีมือของทีมงาน ช่างแซมนะครับ ช่างแซมบ้านขุนภูมิ ทีมงานช่างแซมนี่อยู่ที่ขุนภูมินะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะติดต่องานสร้างบ้านงานปูนทุกอย่างก็ติดต่อไปได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0934831229 นะครับ ตามที่ ขึ้นให้ข้างล่างนะครับ ครับสำหรับ นี่ที่เห็นด้านข้างนะครับ ก็เป็นแผ่นหลังคาที่เจ้าบ้านสั่งเข้ามาแล้วนะครับ เรายังไม่พูดถึงเดี๋ยวให้อยู่ในค่าใช้จ่ายในคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็สั่งเข้ามากัน บูสโคปนะครับ เป็น PU โฟมนะครับ ก็ใช้จ่ายไปในส่วนนี้ก็ 75,400 นะครับ ที่เห็นกองอยู่ด้านข้างเดี๋ยวเราจะเอาไว้รวมตอนที่ขึ้นโครงมุงหลังคาตอนที่มุงหลังคาแล้วเราจะเข้าทำคลิป 2 กันต่อไปนะครับ ทุกคนครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิป จนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ หวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์จากข้อมูลตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตาอ๊อด for fun channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ